ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตถอดแมสนะครับ เพราะว่าข้างๆไม่มีใครนะครับ <coughs> ครับวันนี้ เสี่ยชัดมาอยู่ที่นะครับอยุธยา วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ วันนี้ก็ จุดเป้าหมายก็คือไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เป็นทางผ่านก็เลยมาแวะสักการะบูชานะที่ เป็นสถานที่ เก่าแก่นะครับของ วัดใหญ่ชัยมงคลวันนี้เสี่ยชัดได้มีโอกาสมากราบไหว้ขอพรด้วยนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ก็มีความสุขความเจริญด้วยนะครับ อันนี้ก็คือก็ เสี่ยชัดก็อวยพรให้ <coughs> พร้อมนะครับ เราก็ คุยอะไรได้ไม่มากเนาะก็อาจจะเป็นเสียงรบกวนทางวัดเขานะครับ เดี๋ยว หลังจากนั้นนะครับ ดูนะครับดูนะครับสวยงามมากครับเราเดินมาดูเรื่อยๆนะอันนี้สวยงามจริงนะครับ
ฮะ
นี่
พอโผล่ออกมาผัวจ๋าขอ200จ้ะ
อ๋อ นี่นะครับก็ นี่เนาะก็ วันนี้มีโอกาสจริงๆนะครับมีโอกาสได้
อันนี้เป็นอะไรฮะ
มาแวะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสเลยนะครับ นี่ครับ
โทษทีป๋า FC ป๋า
ได้เลยครับนี่ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ FC ก็ขอถ่ายรูปนะครับ
เดี๋ยว FC โอ้โหเพิ่งเจอวันนี้เอง
ครับเสี่ยชัดก็
สุดยอดเสี่ยชัดนี่โห
ครับ ก็ FC เยอะนะครับ
เดี๋ยว FC เยอะ FC เยอะ
ครับผม วันนี้ก็เราไม่ได้นัดแนะกันนะแต่นะครับครับใช่ใช่ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอถ่ายหน่อยไม่ได้นั่นแท้กันเลย
ถือให้เกียรติเสี่ยชัดเลยนะครับ
ให้เกียรติเสี่ยชัดเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
นี่ครับก็
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ ไลฟ์สดอยู่นะครับ
โอเค
เดี๋ยว
โอเคครับผม
อีก สักนะเราเดี๋ยวเสี่ยชัดมีธุระนะอยู่ที่นี่แล้วก็ เดี๋ยวจะไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ
เอาแฟนด้วยเปล่าครับนี่
อ๋อแฟนยังไม่มี
รูปหล่อนี่ตัวจริงรูปหล่อนี่
<laughs> ยัง
ใช้ได้ใช้ได้
อยากมีแต่ยัง
ยัง
ใช้ได้ใช้ได้เพิ่ง
นะ
ละ
เจอตัวจริงวันนี้
ขอบคุณมากเลยครับ
ช่วงรักษาแผลใจ
<laughs> นี่ครับเดี๋ยว
ใช้ได้ใช้ได้โอ้ยรุ่นหน้าดูเลย
วันนี้
นี่เพิ่งเจอตัวจริงวันนี้
จริงๆแล้วเสี่ยชัด
ที่วัดนี้ก็มีมาตรการนะครับการคัดกรองที่ดีมากเลยนะครับก็มีการวัด อุณหภูมินะฮะแล้วก็ ล้างเจลแอลกอฮอล์การคัดกรอง2ชั้นนะครับกว่าจะเข้ามาได้นะครับก็เป็นการรักษา มาตรฐานนะฮะรักษาความปลอดภัยนะครับ
เห็นในยูทูบ
ช่วงนี้ป๋าชัดคุยกับ FC อยู่นะครับก็เลยขออนุญาต
นี่นะครับก็ FC ตัวจริงนะครับ ขอบคุณมากๆเนาะก็อันนี้ก็เขาก็มากันเยอะเนาะอาจจะไลฟ์สดได้ไม่นานนะครับก็
คุยแทนนะครับ
บางทีเสียงจะรบกวนเขานี่นะครับ เรามาที่นี่เลยนะครับ นี่นะครับก็
มีมาตรฐานที่ดีมาก
โอ้ อันนี้ ครับ อันนี้คือจุดคัดกรองของที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ นี่เขามีมาตรการที่ดีมากนะครับ ที่ตรวจคัดกรองนะครับ คือเรื่องปัญหาโควิดก็ ป้องกันได้ดีนะครับ นี่เศรษฐัตก็ ดูนะครับ ดูแล้วนะครับ ก็เป็นที่ดีมากๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ต่อไปนะครับ นี่นะครับเป็น มากันเยอะนะครับ ที่มา ทำบุญนะครับ ท่องเที่ยวกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ มาทางนี้ดีกว่านะมาทางนี้ดีกว่า นี่นะครับ เป็นที่ ร่มรื่นมากเลยนะครับ ในที่ในบริเวณ ของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ นี่นะครับก็เป็น นะบอนสีสวยงามมากๆนะนี่นะครับ โอ้เนี่ยก็ มีโอกาสได้มาก็มาแวะ นะครับ ก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวอีกสักพักก็ เราก็จะ เดินทางกันต่อไปนะครับ นี่นะครับ
พระพุทธไสยาสน์
โอ้อันนี้เป็นนี่ครับ
พระนอนพระนอน
พระนอนนะครับ นี่คือพระนอนเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวดูใกล้
เราน่าจะเข้าผิดทาง
ๆอ๋อเข้าไปทาง
<laughs> ใช่
เนี่ยเดี๋ยวดูใกล้ๆอันนี้คือพระนอน
เดี๋ยวเรามองข้ามกำแพงไปเนาะ
นี่นะครับ ก็นี่พระนอนนะครับ อันนี้เป็น เก่าแก่นะครับ เป็นเก่าแก่ของ จังหวัดอยุธยานะครับ ก็ รู้กันดีนะครับ อันนี้ก็ ทุกคนรู้กันดีนะ ประวัติของ อยุธยาเป็นเมืองเก่าแก่อยู่แล้วนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็ เราก็ย้ำเนาะก็เสียชัดก็เพิ่งเคยมา คนบางคนก็อาจจะเคยมาบ่อยแล้วนะครับ แต่เสียชัดก็ไม่ค่อยได้มา ก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับ ก็ บางคนก็ว่ารู้แล้วอะไรเงี้ยก็ อันนี้เสียชัดยังไม่รู้ก็อยากจะไม่ให้คนที่ยังไม่รู้ <laughs> เข้าใจนะครับเผื่อจะได้มาท่องเที่ยวกันนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็น คนที่มาท่องเที่ยวแล้วก็มาทำบุญที่เลื่อมใสอยู่นะครับ มา วันนี้ก็คือวันเสาร์เนาะวันเสาร์ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับ วันนี้เสียชัดก็มีโอกาสได้มาตรงนี้แล้วก็ เลยไลฟ์สดฝากบอกนะครับ เพื่อจะได้ ใครอยากไม่มีที่ท่องเที่ยว ไม่รู้จะไปไหนนะมาที่วัดใหญ่ชัยมงคลนี่ได้นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวคนไม่ค่อยมีเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแมสนิดนึงครับ เพื่อจะได้เห็นหน้าชัดๆนะครับ เดี๋ยวเราก็วันนี้เราไลฟ์สดกันเนาะ ยังไงก็แฟนคลับ หรือ FC นะครับ ติดตามเสี่ยชัดได้นะครับ ใน เสี่ยชัดสายเปย์ช่องจริงนะครับ นี่นะครับเสี่ยชัดสายเปย์ช่องจริง เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ เสี่ยชัดจะไปอีกจังหวัดลงใต้นะ ลงใต้สุดๆเลยนะครับ เป็นงานนะอันนี้คือเขาเชิญไปในงานด้วยนะครับ แต่เราไม่บอกว่าจังหวัดอะไรนะครับ เดี๋ยวติดตามดูในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ เนาะก็ขอ เอาไว้ไลฟ์สดไว้แค่นี้เนาะ คือครับสวัสดีครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้เสี่ยชัดได้นำกล้วยมาแจกจ่ายด้วยครับขอให้บุญกุศลที่ทำวันนี้นะครับ
ครับขอให้
ขอให้ FC ทุกคนได้รับนะ ให้มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็
ครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ ถูกเลขถูกหวยทุกคนนะครับ เสี่ยชัดไม่บอกหรอกวันนี้เลขออก35ไม่บอกเลย
ไม่บอก
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรามีกล้วยไข่มีทั้งหน่อนะครับ เดี๋ยวติดตามดูมีกล้วยไข่มาอยู่หลังรถด้วย ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ เดี๋ยวมีกล้วยไข่มาแจกกันนะ อาจจะไม่ได้ทุกคนก็อย่าว่ากันเนาะเพราะว่า เดี๋ยวชัดก็เอากล้วยไข่มาด้วยนะเป็นกล้วยไข่กำแพงเพชร โอ้โหได้ตามไปที่รถเลย
มีแอบถ่ายฝั่งโน้นละ
ถ้าตามที่รถได้แน่นอนนะรถจอดอยู่ตรงหน้านี่
แอบถ่าย
เสียจะไปยังเดี๋ยวจะเดินตามไปเลย
เดี๋ยวไปเลยนะอ้าวนี่ครับก็FC ด้วยนะครับ ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ